ก็กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินมาเที่ยวพี่น้องมาได้กินข้าวเด้อพี่น้องแกงเห็ดเผาะนำกันพี่น้องกับคุณนายแมวหวัดดีนะคุณนายแมว
สวัสดีค่ะ
นี่ก้อยหอยพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บๆกันมีบะเขือบ้านเฮาพี่น้องก้อยหอยแกงเห็ดเผาะพี่น้องแซ่บๆมาเด้อมาเด้อท่านสีมาเด้อนี่แกงเห็ดเผาะพี่น้องแกงเห็ดเผาะหนังนะพี่น้องอืมมามาเอาไปผลแกงเห็ดเผาะนี่บ่มักปานใดแกงเห็ดเผาะนี่ก้อยหอยพี่น้องเอานี่แหละเอาไปทั้ง
ค่ะตัวเอง
นี่ของแท้พี่น้องเผาเหี่ยหมดเอาบักไผ่บักไผ่พี่น้องหมักอย่างคนไทยเอิ้นมาแง้ววะโอ้เพิ่นบังก้อยหอยหมดมาเด้อเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันก้อยหอยนี่ก้อยหอยกับบักไผ่พี่น้องเจือด้วยเข่าแขนยาวๆ
นี่วิธีกินแกงเห็ดเผาะเจอข้างหน้ามาก่อนลองบวชมา
อืมยังมาปอ
แบบ
ใส่เพาะขนาดมาแล้วฮะมันพักกินครับนะหอมเมียครับหอมเป
ไปอ่ะ
อืมก้อยหอยครับแซ่บพี่น้องแหวนยังหอนอยู่
นี่สองร้อย
อืมบักไผ่พี่น้องได้เติมข้าว
กิโลละสิบห้าบาท
นี่สองโลพี่น้องสองโลสามสิบโลสิบห้าบาทมาแกงเห็ดเผาะก่อนแกงเห็ดเผาะพี่น้องหอนบ่วะ
อืม
อืมอืมจะแก่แค่อยู่เป็นพอนั่งพี่น้องบ้านเฮากำลังออกครับพี่น้องอืมมันหอนเนาะอืมแซ่บกันพี่น้องแกงเห็ดเผาะปลาเฮามีบ่พี่น้องเห็ดเผาะ โอ้ พ่อแก่ นำแตกบอก ก้อยหอยสลี่พี่น้อง เตรียมถาด อืมผักหางกับบ่ายบ่ ผักหางกับก้อยหอยบ่ายบ่
แล้วกินแกงใหม่
อืม ผักกระหล่ำ ก้อยหอย แกงเห็ดเผาะเผาะหนังเผาะไผ่โลละหกสิบเนาะ แม่นบ่
ขีดละหกสิบ
ขีดละหกสิบ
โลหกร้อย
เผาะไผ่อะไร เผาะไผ่ถูกกว่าเห็ดหนึ่งวันนะ
สองพัน ขีดละหกสิบบาท
อืม อืมพอนังพอไผ่ทำการราคา บ้านเฮาเนี่ยได้แพง
บ้านเฮาเฮ็ดพอนั่งแพงกว่า ขีดละหกสิบคือกันคือเอาบ่ หรือว่าเฮ็ดพออันนี้แพงกว่าบ่
แนวมันนั้นพอนัง มันได้โลละหกสิบเขาเขียน
ขีดละหกสิบไปหาใช้โลละหกสิบ
เอ้ยพอผาย บ่แซ่บเฮ็ด พอนังนี่แพงอยู่แล้วไอ้พอนัง บ้านเฮาก็โลละสองสามร้อย เดี๋ยวนี้มันโลละสองร้อยสองสามร้อยพอยัง แต่สมัยแต่ก่อนยังโลละสองร้อยแหละ อืม อ่าบ่ถึงโล ร้อยหนึ่งพี่น้องทงหนึ่ง ทงน้อยๆมันจะขีด
แพง
อืม อ่าบวกรักแล้วนะมันยาก ยุบยากมันหมื่น อืม อืม
ไปจับยวน ก็เปียวบางหอย
กระเปียก อืม
ตัวท่านสิบบาทเลย สิบเหลือ เองแซ่บ
หมกไผ่อะกินหมกไผ่เด้อท่าน กินว่าหมกไผ่นี่ ปึ๊ด ตัวสิบห้าบาท <laughs> ก้อยหอยแซ่บๆพี่น้องหอยสลี อืม ยานะแกงพอ
ยาอะไร
ยาไว้ครับ
ร้อยห้าสิบ
อืม <laughs> เมื่อเท่านี้นะ
มันไม่นึง มันร้าย
ท่องหลายนะเดียวนะพี่น้อง
มันบ่หาอยากมันแพง
ของแพง เห็ดเผาะข้าวบูแพง
ไม่บอกแพงเลย
เขาว่าของบ้านนอกถูกมันจะถูกบ่พี่น้องเอ้ย
โลละหกร้อย เห็ดปวกเห็ดอันละโงกโลละ
บ่กล้ากินแล้วพี่น้องอยู่กรุงเทพมันแพงพวก
เจ็ดแปดร้อย ขีดละเจ็ดสิบเห็ดโคนนะ โลละเจ็ดร้อย แพงกว่าเนื้อหมูเนื้อวัวสองเท่าสามเท่าเลย
แนวมัน นัดห้อยนี่ก็ยังโลละร้อยอ่ะ
ร้อยยี่
ร้อยยี่อ่ะ ท้องยังบ่ฮอดโลแล้ว
อันนี้หอยเชอรี่อีกอันนี้หอยนา อันนี้ประมาณโลละ
หอยโข่ง หอยโข่งโลละร้อยยี่พี่น้อง
โลละห้าหกสิบพอ
บ้านเฮาหาโลละสิบพันกีบโลละสี่สิบบาท
จะไปไทยเลย
หอยอันนี้ประมาณ หอยนี่บ่แพงปานใดหอยน่ะสี่ห้าพันนะ หอยกระต่ายบ้านเฮาบ้านเฮาหอยหยังหอยสลีนี่ถูกเนาะ
หอยเชอรี่
อืม
หอยนาอันธรรมดา
หอยโข่งคนไทยเอิ้นหอยนาเนาะ อืมมาไว้มาเห่า
หอยปังโลละร้อยยี่
หอยโข่งคนไทยเพิ่นเอิ้นหอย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 ปัง
หอยปังของหอยปัง
หอยปังมันก็ใหญ่นะหน่วยช่างปั่น
หอยโคงหอยใหญ่ๆเลย คล้ายๆหอยเชอรี่นั่นแหละแต่มันใหญ่กว่ามัน
อืมมาเป็นไงมาทำนี้
อยู่ทางบ้านเสียงดังกันเนาะ
ตั้งทีเดียวเห็นบ่
สิบนาที สิบกว่านาที อยากซื้อเส้นอันนี้มาไว้ตัวเป็นเส้นบ่เห็น
โอเคเนาะพี่น้องจบคลิปเพียงสำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นำเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
ไว้